สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ ช่วงนี้งานหลายครับ นี่ก็พามาชมสวนถั่วครับ ถั่วฝักยาว ช่วงนี้ก็อากาศร้อนครับ ปีนี้ อากาศร้อน ฝนตกดูครับ อากาศร้อนจัด แล้วก็เป็นช่วงของฤดูของแมงกะเบือครับหนอนหลายครับ ปลูกพืชปลูกถั่วปลูกหยังก็สิยากนะครับจักหน่อยครับช่วงนี้ครับ สวนนี้ก็ได้50มื้อแล้วครับ ปกติก็ประมาณ55มื้อได้เก็บผลผลิตเก็บหน่วยครับ แต่อันนี้ก็สิได้เก็บไว้ก่อนกำหนดครับ อันนี้ก็เก็บได้บอก3รอบครับก็ห่างๆตานิดจักหน่อยครับ พอบ่ได้มีเวลาเข้ามาถ่ายครับ ปกติสิ55ถึง60มื้อครับหรือว่า2เดือนสิได้เก็บผลผลิตครับ อันนี้ชุดนี้ก็สิได้เก็บไวกว่าปกติครับ ตามที่ผมเคยปลูกมาครับ อันนี้ก็47มื้อครับ เก็บชุดแรกครับ นี่ครับ ตัวนี้ทุกรอบที่ผมปลูกนี่ แบบว่าเขาสิค่อยทยอยดอกขึ้นตามแบบเรื่อยๆครับ แต่อันนี้ดอกทีเดียวหอดยอดเลยครับ แบบออกพร้อมกันสุดเลยครับ แต่สิค่อยหน่วยขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นรุ่นครับ อันนี้ก็วางในดินครับเป็นเชื้อราครับ นี่พอเวลาเปิดน้ำเปิดปุ๋ย มองซ้ายหัวสีไหลหล่นออกมาครับ นี่ครับ อันนี้ก็เก็บได้ครับนี่ก็จะเก็บประมาณรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ครับ เพราะว่าเอาส่งตลาดเช้าครับ นี่ครับ ถือว่าดกใส่ได้ครับ คันหนอนบ่หลายแมงกระเบือบ่หลายนี่สิดกกว่านี้ครับเพราะว่าอันนี้หนอนกินไอ้ดอกสิโลนถิ่มหลายครับนี่ครับ อันนี้บ่มีหน่วยแล้วครับนี่โลนถิ่มเบิดแห้งครับ แปลงนี้ก็ได้เก็บผลผลิตเรียบร้อยครับ คลิปก่อนที่พามาเก็บค้างครับ เก็บเครือใส่ค้าง ที่บอกว่าจักมื้อสิได้เก็บผลผลิตครับ ผมกะไว้ประมาณ 55 ถึงบ่เกิน 60 มื้อครับ เพราะพันธุ์นี้เขาก็จะเก็บ ลำลำพองตัวเก่านี่สิ 60 มื้อครับ เก็บผลผลิต อันนี้สิ 55 มื้อ แต่ของผม 47 มื้อครับ มาเร็วกว่าเก่าอาทิตย์หนึ่งเลยครับ ครับผม จะได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ นี่ครับ ดกใช้ได้ครับ ไผมีความคิดแนวใดสิแนะนำอันใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำด้วยครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ